ป๊าด เชฟอันนี้ทำอะไรกินวันนี้ทำไมเขียวแท้
อ่อมกบ
โอ้โหอาหารตามฤดูกาลที่แท้จริง แม่
อะไรลูก
หาอะไร
ฮะ
หาอะไร หาอะไร
มันคิดอะไรไม่ออก
โอ้ย
ฝนตกคิดอะไรไม่ออกไม่ทำ
เอา
ไม่ได้ทำอะไรกินก็เลยมาหาหมากบวบ
บวบ
ได้แล้ว นี่ได้แล้วสองลูก แต่ว่า
โอ
ช้าอีกโอ้นู่นเอาได้ไหมคือสูงเลยลูก
้ ไม่เห็น
ฮะ
ไหนอะ
เดี๋ยวนี่
ไหนวะ
ไป หมดละ
โอ้โห
เดี๋ยวจะทำบวบผัดไข่ใส่หมูให้หนูกิน
ว้าว ผู้บางใหญ่ได้สองลูก
เออข้างมันพูไปครับไปทำข้าว
โอ้ข้าวบางใหญ่ โอ้ยหอมกระเทียมเด็กทำอะไรกินเอ่ย
เอากระทำผัดบวบมาละ
โอ้ยแสบผู้ดัง
เป็นไร
สูตรกระเทียมทำอะไรยังไง
วันนี้เราจะสอน
ทำอะไรยังไง
คุณเศร้าดู วันนี้เราจะสอนคุณสุพิชาผัดบวบอ้าวกระเทียมลงค่ะ
เอากระเทียมลงแล้วไม่ใช่เหรอ
มาลงละขั้นตอน
เอาอีกเหรอ
คือสอนอย่างนี้
อ้าว
โอ้กระเด็นโอ้ทำเบาๆเลย
เอาสไตล์เชฟเนาะ
อันนี้คือกระทะที่เราผัดไข่แล้วนะไม่ใช่กระทะไม่ล้างนะ
ฮะ
ลงเบาๆนะกระเด็นนะ
ลงไปไหนอะลงจากบ้านเลยเหรอ
อ้าว
โอเคไป แต่งใดแต่งดีแต่งบ่จบบ่เศร้า
ก็ปล่อยให้มันสุกบ้างสิ
โอ้ยเศร้า
กลับมาก่อนกลับมา โอ้ย
เรียบร้อยแล้วจ้าบวบสะดุ้งไฟ
เอาตัวเองก็หัวเราะตัวเองมันไม่ได้กินเหรอ
มันก็ได้อยู่ กลิ่นหอมมากแต่ว่ายังกินไม่ได้นะ รออ่อมกบก่อนเฮ้ยบอกเลยคนลึก
อ้าวเสร็จแล้วสุกแล้ว
ว้าวปรุงเลย
ใช่มาตักไปกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
ตักใส่ถ้วย
น่ากินไหม
เอาเรื่องอยู่
กินด้วยไหม
เอาที่สบายใจ
มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกัน มาเบิ่งเขาฟางกินข้าวแลง
อะไรมาละโมลีไม่เห็น โอ้ยหิวเขาหิวเขา โอ้ยหิวเขาเฮ็ดเขาตั้งแต่สว่างจนมืดจนค่ำก็ยังบ่ได้กินเขา
กินดูเอามีอะไรบ้างพูดหน่อย
มี ผัดหมูใส่บวบ
เอา ตอนนั้นคือว่า <laughs> บวกอะไรนะ
พอก่อนมันตลกเกิน
เออ
มีออมกบ แล้วก็ขาดไม่ได้ อาหารว่าง ไม่ใช
เอาถ้วยมาทำไมเนี่ย
่ แจว
ไม่ละถ้วยมาทำไม
จะอยู่ในชามเข้ามาแล้วจ้า
อ่ะชิม ชิมออมกบค่ะ
ชิมอะไร
ชิมออมกบกันลูก
นี่เอาบวบไปด้วย
จะกินไผ่ดอ
ใช่เพราะว่าเรายอมทำได้เพื่อไม่กินออมกบ
อะไร
เป่าลมร้อนไง
เขาให้กินร้อนช้อนกลางไง
อ๋ออ๋อโอ้ โอ้ร้อน
เป่าก่อน